สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถสีสวยๆ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอันติสผ่อนเบาๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่กไก่ดชดา เจ็ดสี่เก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลย รับประกันเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถสีน้ำตาลนะคะ สีสวยๆ สีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ได้รถไปสภาพสวยๆพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ รับประกันรถที่เพชรยนต์นะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ตรงฝาประตูด้านท้ายนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอันติสไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้นะ แนะนำเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สองจุด เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจนะคะรีบโทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีดำสวยๆเลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถมากๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแล้วเปิดใหม่ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ คันนี้นะเลขไมล์นะคะ จะวิ่งอยู่ที่ สองแสนห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ สวยๆเลยนะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำนะคะ ตรงด้านข้างให้ด้วยนะ ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ คอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะคะ เขาดีไซน์มาสวยงามนะคะ ออกสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ฝ้าเพดานของรถคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียน ไม่มีอักขระลงยันต์อะไรเลยนะคะ ฝ้าเพดานสวยๆเลยนะคะ ไฟนะคะติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้า คันนี้นะรับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพเบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ สวยๆเลย ไม่มีรอยช้ำรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆเลย เป็นแบบอัตโนมือลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะ ซื้อรถที่เพชรยนต์รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ดึงขอบยางลงมาดูได้เลยนะคะ ลูกค้าทั้งสี่บานประตูนะคะ ลูกค้าสามารถดึงในส่วนของขอบยางลงมาดู ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ ขออนุญาตดึงนิดนึงนะ เพราะว่าแน่นมากๆเลยอะ สักครู่นะคะ อ่ะแป๊บนึงนะ นี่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 อ่ะนี่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดทั้งสี่ขอบยางประตูเลยนะคะ สามารถดึงลงมาดูได้เลยนะคะ ดูเรื่องโครงสร้างของรถนะคะ ว่าเดิมแท้หรือไม่นะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนะคะ นั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ภายในนะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากๆเลยนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขาก็กว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย ถ้าเปรียบเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ใส่ได้อยู่ สี่ห้า ใบเลยนะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังนะคะเขากว้างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะบอดี้เดิมๆจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านล่างมีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเห็นเด่นชัดเลยนะคะ ตรงบอดี้ด้านหลังก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่กำลังมองหาอันอันติดนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่คันนี้นะพลาดไม่ได้เลยนะ ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคานหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สีน้ำตาลสีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะราคาไม่แรงผ่อนสบายนะนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่ารถคันนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจนะคะโทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ